สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Code7 ครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับเกม Harry Potter Magic Awakened กันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ครับไม่มีอะไรมากครับ แค่อยากมาเล่นครับลงแรง หรือว่ามาหัวร้อนกันแน่นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ก็คืออยากมาเล่นนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ วันนี้ผมก็แพ้ราบคราบเลยนะ เมื่อคืนแอบไปเล่นนะครับ ก็คือ แรงก็ยังอยู่เท่านี้นะครับ ผมว่าผมจะเล่นให้อีก900นะขึ้น 5,400 แต่ สำหรับคลิปนี้คงไม่ถึงนะครับ เราจะมาเล่นสัก 6-7 ตาแล้วกันนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ยังอยู่กับ กระทรวงเวทมนต์นะครับ ก็คือเป็นมือปราบมารนั่นเองนะผมก็ยังเป็นมือปราบมารนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนอาชีพไปไหนนะครับ <laughs> สำหรับเด็กก็ยังคงเดิมครับ เหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ก็ ไปลุยกันต่อดีกว่าครับว่าเราจะหัวร้อนได้แค่ไหนครับกับแรงนี้นะ มารอครับมารอดูกันเลยครับนะ ตอนนี้ผมก็อัดตอนกลางวันเนาะ สักช่วงบ่ายๆกำลังดีนะครับช่วงบ่ายๆอย่าไปเล่นตอนมืดนะครับ ตอนมืดนี่เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ครับ ปีศาจนะครับ เจอแต่ปีศาจนะครับ <laughs> มีแต่คนเก่งๆนะครับ ตอนดึกๆนะครับ ผมนี่แบบแทบนอนไม่หลับเลยนะเวลาเล่นกลางคืนเนี่ยโอ้โหแบบแพ้รัวๆนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ <laughs> โอเคมาครับ เรามาตรวจสอบในสนามว่ามีใครใช้เวทมนต์ต้องห้ามหรือเปล่านะครับ เรายืนหลบก่อนเลยนะครับ เพื่อนจับให้แล้วครับ เราก็ ซัดเลยครับ
Inflatus.
นี่ครับ ชิวๆครับชิวๆอย่าซีเรียสครับ เพราะ ร้อนเขาล็อกเราไว้แล้วนะก็เลย หลบไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจัดการคนนี้ก่อนครับตัวปัญหานะครับ ไม่รู้ใครปลูกต้นไม้นะครับ แต่เราจัดการไว้ก่อนนะครับ เพราะเราไม่ชอบต้นไม้นะครับ <laughs>
I play wizard's chess. Inflatus.
จัดการเลยครับคนนี้
Good luck.
เดี๋ยวเราบินไปโฉบเควินเขานะ โอ้ยไม่ตายครับเควิน โอเค โอ้ยเอาว่ะ ไงครับเพื่อนทำดีครับเพื่อน แต่เพื่อนก็เหมือนจะไม่รอดนะครับ เอาดี ไงครับ เพื่อนไม่น่าจะรอดนะครับดูทรง เอา เกิดอาการแหลกนิดหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้เน็ตผมไม่ค่อยจะดีนะครับไม่รู้ทูเขาเป็นอะไร เดี๋ยวชุบเพื่อนก่อนนะครับ ไม่ต้องมาออคิวลัสผม
Just another exam.
ยังไง จัดการ เฮ้ยอย่ามายุ่งอย่า
Oh, this isn't what the book said.
เราต้องดูแลเพื่อนไว้นะครับไม่งั้น เราอาจจะเรียบร้อยได้นะครับ โอ้
Oh, this isn't what the book said.
เฮ้ยเพื่อน อย่า เดี๋ยวต้องจัดการคนนั้นก่อน กรบเกลิบอะไรไม่รู้สนใจครับ โอ้เพื่อนชุบเร็ว คาถาพองลมเราต้อง คาถาพองลมเสร็จสโนบอลไปต่อ เอาติดต้นไม้นะครับ เฮ้ยคนนี้ตายแล้วเรียบร้อย เขาไอ้นี่พอดีเลยนะออคิวลัสเราก็เลยโจมตีแรงนะ เฮ้ยเอาว่ะ มันจะตึงๆหน่อยนะครับผม <laughs> มันจะตึงๆหน่อยครับโอเคครับรอบที่หนึ่งผ่านไปนะ รอบที่หนึ่งผ่านไปครับเราก็มาตรวจสอบจากกระทรวงเวทมนต์นะครับผมเป็นผู้ตรวจสอบจากกระทรวงเวทมนต์ เรามาตรวจสอบในแรงค์หน่อยครับว่ามีใครใช้คาถาต้องห้ามหรือเปล่า หรือว่าเป็นพวกผู้เสพความตายครับเราจะจัดการให้หมดครับ <laughs> มา สวัสดีสวัสดีฝั่งตรงข้ามเฮ้ยมีชนะต่อเนื่องด้วยเหรอ เราต้องเล็งคนนี้ไว้ก่อนนะครับถ้าทางเขาจะเก่งนะครับ <laughs> คนญี่ปุ่นนี่คือเก่งเกือบทุกคนเลยนะจากที่ผมสังเกตนะครับ เขาเล่นเกมกันเก่งมากเลยคนญี่ปุ่นเนี่ย มาคนนี้นะครับคนนี้เราจะเล็งคนนี้นะครับ ไม่รู้เพื่อนโอ้โหเฮ้ยนี่มันคาถาต้องห้ามหมดเลยนี่หว่า พวกนายทำอะไรไม่ให้ทำ
Exam.
อย่ายุ่งกับเรา เดี๋ยวเรารอนะครับ
Just another exam.
รอเขาหยุดเดินก่อนนะเฮ้ยเจ๊เขามีล็อกหลบอ่ะเขามีการล็อกลงล็อกหลบด้วยนะ ผมว่าอย่างชอบเลยครับ
Oh, this isn't what the book said.
นี่ไม่ล็อกหลบหรอไม่ล็อกหลบหรอเราต้องจัดการคนนี้ก่อนนะครับคนนี้เขาท่าทางจะเก่งนะครับ เดี๋ยวเรารอเร่งเครื่องครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ Golden Snitch ก่อนนะครับ โอ้ยเขา Thunder มานะครับเราก็เดี๋ยวเรา Thunder กลับ โอเค วิ่งมาเก็บลูก Snitch ก่อนนะครับ เอาดิ ยังไงครับ เราโดนลูน่าเขานะแรงมาก ไม่เป็นไรครับเราชิวๆรอเขาวิ่งมาเฮ้ย นี่ไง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  เอาคืนไปเอาคืนไปอย่า เรียบร้อยเรียบร้อย อย่านะครับอย่าเราจะไม่ยืนข้างๆเพื่อนนะครับเดี๋ยวเราโดนลูกหลงเรารอช่วยเพื่อนดีกว่าครับ นี่ โอเคเขาจะคุกน้ำเรานะเราไม่ให้คุกน้ำ เพื่อนยังไง ผมหลบก่อนนะกัน อย่ามายืนใกล้กันอย่ามายืนใกล้กัน บอกว่าอย่ามายืนใกล้กัน <laughs> อย่ามายืนใกล้กัน เรียบร้อยนะครับ <laughs> อย่ามายืนใกล้กันนะครับไม่งั้นเราจะโดน skill หมู่นะครับตายคู่นะครับ ต้องยืนแยกๆกับเพื่อนนะพยายามอย่ายืนใกล้กันนะครับ สงสัยเพื่อนจะไม่มีหมอกเป็นของตัวเองนะ ไปครับรอบที่2ผ่านไปนะครับเราก็ยัง ปราบปรามผู้ที่ใช้คาถาผิดกฎหมายได้อยู่นะ พ่อมดมืดทั้งหลายแหล่นะครับโดนเราจับเข้าอาคาบันไปแล้วนะครับ <laughs> มา ต่อไปครับต่อไปครับ เราจะมาตรวจสอบให้หมดเลยนะว่าใครเป็นผู้ใช้คาถาต้องห้ามบ้าง นะครับ ไหนขอดูหน่อยครับว่ามีใครบ้างนะครับ เดี๋ยวเราขอเรียกเฮอร์ไมโอนี่ออกมานะครับเพื่อความรวดเร็วในการไล่เวทนะครับ โอเคเดี๋ยวรอรอนไปนะครับ ปักนะครับ นี่ครับ stun เขารัวๆเลยนะ นี่เอ็กพันโซฟรีนะครับเอ็กพันโซฟรีก็ใช้ดิครับรออะไร เขาวิ่งมาทางนี้ก็เรียบร้อยนะครับ อุ้ยไม่โดนนะครับ <laughs> เขินนะครับเขินเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราขอเคลียร์นี้ก่อนนะครับเคลียร์ พิกซี่ก่อนนะครับ จัดการงูครับ เพื่อไม่ให้มีปัญหาภายหลังนี่เรียบร้อยยังไง ไม่โดนนะครับ เสียดายนะครับเสียดาย ดูไฟครับอีกรอบหนึ่งครับ โอ้ไม่โดน <laughs> ไม่ทันนะครับไม่ทัน เฮ้ยอย่าบังอย่าบัง เฮ้ยยังไงครับ โอเคเรียกมังกรนาเกาออกมานะครับ จะช่วยหน่อยช่วยหน่อยมังกรนาเกา โอเค ไงเขาพยายามจะชุบเพื่อนนะเรามารอซ้ำคนนี้เลยนะครับ ครับ เขาเล่นสายหมาเนาะ นี่เขาต้องใช้กันอย่างนี้พี่น้องยังไงเขาต้องใช้กันอย่างนี้ครับเขาต้องใช้กันอย่างนี้ เดี๋ยวเรา
Just another exam.
รอซ้ำครับรอซ้ำ รอซ้ำคนนี้นะครับ โอเคเขาฮิวให้เรานะเพื่อนเรา โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวถ้าเขาใช้ไม้ทองเขาน่าจะชุบอีกนะ โอเคไม่ใช้แสดงว่าไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราจะ จัดการงูก่อนนะ
Isn't what the book said.
เพราะ โอ้เขาชุบนี่โอ้โหไม่เป็นไรครับซ้ำให้ตายครับ โอเค รู้เรื่องครับกลางแฮร์รี่ คาถาพองลม เอ็กซ์เพลิมัสยังไงครับไม่รอดนะถ้าทางจะไม่รอดนะครับ เราก็ไม่รอดเช่นกันครับ ไงอย่างรวดเร็วใช้คาถาอย่างรวดเร็วนะ <laughs> โอเค กดไลค์ให้หนึ่งทีนะครับเฮ้ยคนญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับถือว่าเก่งนะคนนี้ เขาพยายามฮิวให้เรารัวๆเลยครับ ผ่านไปแล้วนะครับ3รอบนะครับก็ยังชนะอยู่นะครับ <laughs> ถ้าเล่นตอนกลางวันก็จะประมาณนี้แหละครับก็อาจจะชนะเรื่อยๆนะแต่ถ้าเป็นตอนดึกๆนี่ก็คือแบบโอ้โหเข้มครับตึงนะครับผม หัวร้อนนะครับหัวร้อนเปล่าๆนะเล่นตอนกลางคืนนะครับตอนกลางคืนให้นอนนะครับอย่าไปเล่นนะครับ <laughs> ตอนดึกๆนะครับประมาณช่วง5 ทุ่มเที่ยงคืนไปนี่คือแบบไม่ไหวนะ หนักครับผม บอกเลยไปนอนเถอะ <laughs> อย่ามาลงแรงเลยนะครับ โอเคมา ดูกันต่อ เฮ้ยคนเกาหลีด้วยนะฝั่งนู้นมีคนเกาหลีด้วยนะครับเราจัดการคนเกาหลีก่อนเลยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเราขอรอเรียกเฮอร์ไมโอนี่เพื่อมาลดค่าร่ายของเรานะครับ มา ดันเขาออกไปเลยครับ อุ้ยไม่โดน
Just another exam.
อุ้ยเขาพยายามนะครับพยายามที่จะทำร้ายเฮอร์ไมโอนี่เราก็จัดการเฮอร์ไมโอนี่เขานะครับ อย่าไปยอมครับ จัดการเพื่อนเราได้ไงนะครับ <laughs> นี่ครับเรียก Golden Snitch ออกมาครับเพื่อเร่งค่าไล่ของเรานะครับโอ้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  ฝั่งนู้นเขาเล่นลูน่านะก็ บินมาเก็บลูกสนิทไม่โดนครับ <laughs> ไม่ให้นะครับ คูซิโออะไรครับไม่สนใจครับฝั่งนู้นก็เหมือนกันครับ อย่านะครับอย่าขอร้อง <laughs> ขอร้องนะอย่านะครับอย่ามาทำอะไรผมนะครับ ผมเป็น คนของกระทรวงนะครับผมเป็นมือปราบมารนะอย่ามาทำแบบนี้นะครับมีคาถาแบบปลดอาวุธอยู่นะครับ
Just another exam.
โอ้ยมันก็นาเกา โอเคเดี๋ยวเรารอคนนี้เลยนะครับ แรงครับแรงคนนี้เขาใช้ไอ้นี่มา เรียบร้อยครับแตกหนึ่งครับเดี๋ยวเราลุมคนนี้นะครับ อย่าไปใกล้เพื่อนนะเดี๋ยวเพื่อนเราตาย เฮ้ยเรียบร้อย
This isn't what the book said.
เฮ้ยเพื่อนเก่งนะทำเป็นเล่น กดไลค์หนึ่งทีนะครับเอนดรูนะครับเอนดรู เอนดรูปะชื่อเอนดรูปะ ไม่รู้เหมือนกัน โอเคผ่านไป4รอบนะครับก็ยัง ได้อยู่ครับยังเราสามารถจับผู้คนที่กระทำผิดเข้าอัคคาบันไปหมดแล้วนะ <laughs> โอเค ผมจะเล่นสัก7รอบนะครับก็มาดูกันครับว่าเราจะแพ้ที่รอบไหนนะ ถือว่าเพื่อนเราก็ช่วยเอ้ยเอนดรูอีกแล้วเอนดรู ชื่อเอนดรูหรือว่าเอนดรูวะอ่านไม่ออก <laughs> ประมาณนี้แหละเนาะ มาครับมา เร่งเครื่องไปก่อนครับ Golden Snitch เราต้องจับ Golden Snitch ให้ได้นะครับ
Just another exam.
โอ้ทำไมเราติดอะไรอ่ะอ๋อ เฮ้ยบิน ว่าแช่แข็งนะครับโดนแช่แข็ง เหมือนเพื่อนเราจะยัง งงๆอยู่ครับ อันนี้คูซีโออย่างเดียวเลยครับเฮ้ยกดผิดนะครับ
Exam. This isn't what the book
อุ้ยอุ้ยรอบนี้เราไม่ไหวนะครับรอบนี้เราแปลกๆนะ เดี๋ยวเราจัดการคนนี้ก่อนนะครับคนนี้เขา รู้สึกว่า จะเป็นนะครับ คนญี่ปุ่นนะที่เราเคยคู่กับเขาด้วยนะคนนี้ หลบหม้อเขาหลบหม้อเขาอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับเราอย่ามายุ่งกับของของเรา นะครับเราจัดการครับคนคนนี้นะครับ โอ้ เพื่อนเราก็บินอย่างเดียวเลยนะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับเรา ได้อยู่ครับโอ้ฝั่งนู้นเขาฮิวรัวๆเลยนะ โอ้ยเลือดไม่ลดเลยอ่ะทำไงดีเพื่อน ถ้าเพื่อนจะพึ่งรอนอย่างเดียวไม่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรารอนะครับ ปัก300เฮ้ยได้อยู่นะครับได้อยู่ เคลียร์พิกซี่ไปเลยครับ เพื่อนต้องเคลียร์มอนนะเพื่อนต้องเคลียร์มอนนะเพื่อนมี ดาบพองลมเปล่าเดี๋ยวเราช่วยเพื่อนก่อนนะครับไม่งั้นเพื่อนเราขิดนะครับ <laughs> เพื่อนมาชูผมด้วยเรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย รอบนี้ครับ ไม่รอดนะเพื่อนรอบนี้เรา โอ้โหเราต้องฆ่าคนนี้นะ โอ้โหไม่ไหวนะครับ โอเค แพ้ไปแล้วครับนะ <laughs> แพ้ไปแล้วครับผมก็ตามสภาพนะเมื่อกี้ โอเค มาอีก2รอบนะครับ ขออีกสัก2รอบนะวันนี้เราก็จะพอแค่นี้ <laughs> วันนี้ก็จะไม่มีคอนเทนต์อะไรครับก็มาลงแรงให้ดูนะครับเพราะว่า เน็ตวันนี้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะ <laughs> โอเคครับเหมือนเขาปิดปรับปรุงอะไรไม่รู้นะครับทูของ To Move อะไรอย่างนี้นะครับ ไปจัดการครับ ผมจะจำชื่อไว้นะถ้าผมแพ้คนไหนผมก็จะอัดคนนั้นเลยนะเพราะว่าเขาเก่งนะครับ โอ้ ใส่ไปเลยครับตรงกลาง ระวังเพื่อนอยู่นะครับระวังเพื่อนอยู่นะครับเราอย่าไปเล่นคนเดียวนะครับ นี่ครับลุยครับลุย
Just another exam.
บินไปโฉบเลยครับ ตึ้งครับเรียบร้อย
Oh, this
โดนครับ
said.
อะไรก็ไม่รู้นะครับเยอะแยะเต็มไปหมดเลย โอเค เราโกลเด้นสนิทก่อนนะครับ เรารอเลยครับเรารอเลยเรารอเลย เรียบร้อยครับ2เอากดผิดโอ้โหจบแล้ว เพื่อน เพื่อนรอนะครับเดี๋ยวเรารอเพื่อนซัดสักคนหนึ่งก่อนนะครับโอ้ย หลบไป เราจะไม่สนใจนะครับ จะไม่สนใจคนนู้นนะครับ เดี๋ยวรอคนนี้ชุบนะครับ เฮ้ย ไม่ทันนะ โอเค ผมว่าผมต้องทำอะไรสักอย่างแหละนะ เพื่อนยืนนิ่งมาสักพักเลยนะครับเมื่อกี้จากที่เห็น ผมจะเก็บคนนี้ไว้หลังสุดเลยนะเดี๋ยวผมจะรอคาถาก่อนนะครับ เฮ้ยใจเย็น ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมรอนะครับ โอ้ย <laughs> เขารู้มากนะครับยังไง บินครับบินหลบก่อนนะครับ ทำอะไรสักอย่างเพื่อนนะ ก่อนที่เราจะตาย ก่อนที่เราจะตายเพื่อนอ๋อ ผมว่าไม่ไหวนะครับไม่ไหว ขอบินก่อนแล้วกันนะ ไม่รอดนะครับ <laughs> เรียบร้อยครับแพ้อีกแล้วนะโอเค ผมก็ซัด skill รัวๆนะครับ โอเคขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ นั่นแหละครับ จัดการเลยครับจัดการ monster อย่าเพิ่งไปสนนะครับซัดคนอย่างเดียวก่อนนะครับ ถ้าเราซัดคนได้ก่อนนี่ก็คือเราได้เปรียบนะครับ ลูกน้องปล่อยครับ <laughs> ลูกน้องเดี๋ยวพอเรา skill ไปครับมันก็จะโดน skill เราเองนะครับเราเล็งที่คนไว้ก่อนนะครับ มา โอ้ คนนี้ผมเจอบ่อยนะคนนี้ เบรอน
Now you.
แตกแล้วหนึ่งไงครับ
I'll get you for this.
ตัดเลยครับคนนี้
Casting card too.
เราจัดการคนนึงก่อนนะครับเราอย่าเพิ่งไปจัดการหลายคนนะครับ เล็งคนใดคนนึงก่อนครับ
Just another exam.
รวบครับรวบ เดี๋ยวขอเรียกโกลเด้นสนิทออกมาก่อน มา ฮึบ แล้วก็นาเกาออกมา ผมรอจังหวะนี้อยู่เลยนะครับ
Oh, this isn't what the book said.
ยังไงครับยังไงยังไง นี่ครับโดนทั้งแถบนะครับ โอเคเรารอครับเรารอ ขอบินไปโฉบหน่อยครับทีนึงเรียบร้อย เรียบร้อยครับยังไงครับเดี๋ยวเรารอคนนี้นะครับ เพื่อนเราก็ยังงงๆอยู่นะแป๊บนึงช่วยหน่อยเพื่อนนั่นแหละเยี่ยม เดี๋ยวเราส่งตัวปลอมไปตีเขานะครับ เรียบร้อย โอเคดีมากโอ้โหเพื่อนเราเป็นงานอยู่ครับ ไงเราซัด skill รัวๆเลยนะ โอเคเรามาดูผลประกอบการกันดีกว่านะครับเมื่อกี้นะครับ เรา ชนะไปเท่าไหร่บ้างนะ นี่ก็คือผลที่เราเล่นมานะครับนี้15 ชั่วโมงที่แล้วไม่เกี่ยว นับแค่นี้พอนะครับก็ นี่ครับเรามาดูกันดีกว่าว่าที่เราชนะนี่ เป็นยังไงบ้างนะโอเค5 รอบนะครับแพ้2นะครับจากการเล่น7 รอบของเรานะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับช่วงกลางวัน ใครอยากเล่นก็นะครับแนะนำให้กลางวันนะครับลงแรงกลางวันดีที่สุดนะครับ <laughs> อย่าไปลงตอนมืดนะครับเพราะว่ามัน คนเก่งๆมันเยอะนะครับ หรือว่าคนแบบกำลังง่วงอะไรเงี้ยมาอยู่ทีมเราก็เรียบร้อยนะครับแบบ ไม่รู้อะไรนะครับ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่มาลงแรงให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอพอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับหากเพื่อนๆนะครับมีคำแนะนำอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับหรืออยากพูดคุยอะไรนะครับก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เช่นกันนะครับหรือว่านะครับชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ